พลตำรวจโทอาชยน ไกรทอง โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กล่าวถึง กรณีคลิปตำรวจยศพันตำรวจเอกถูกเจ้าหน้าที่คุมสอบจับได้ว่านำโพยเข้าห้องสอบตุลาการศาลปกครองชั้นต้นว่าพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นตำรวจยศพันตำรวจเอกจริงโดยพลตำรวจตรียุทธนาจรขุนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยพันตำรวจเอกอธิเมศ ชัยสรัญวิทย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงได้เดินทางไปยังศูนย์สอบพบคณะตุลาการควบคุมการสอบคัดเลือกรับฟังข้อเท็จจริงในการทุจริตจากนั้นได้พูดคุยกับตำรวจรายดังกล่าวซึ่งทางคณะตุลาการแจ้งว่าจะสรุปข้อเท็จจริงและเสนอสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อดำเนินการต่อไปด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเน้นย้ำให้พลตำรวจโทสุรพลเปรมบุตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งประสานงานกับสำนักงานศาลปกครองดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาส่วนทางวินัยให้ต้นสังกัดตั้งสอบวินัยร้ายแรงฐานเป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงสั่งการให้พักหรือออกจากราชการไว้ก่อนพร้อมสั่งตรวจสอบที่มาที่ไปของการไปช่วยราชการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะดำเนินการอย่างเด็ดขาดทั้งคดีอาญาที่เกี่ยวข้องและการดำเนินการทางวินัยเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างเพราะตำรวจเป็นผู้รักษากฎหมายแต่กระทำผิดทุจริตจะไปรักษาความเที่ยงธรรมกับผู้อื่นได้อย่างไรและครั้งนี้เป็นการสอบเพื่อแต่งตั้งเป็นตุลาการประจำศาลปกครองชั้นต้นย่อมเป็นเรื่องที่รับไม่ได้จะเร่งดำเนินการเรื่องนี้อย่างเด็ดขาด